สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ Mall นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้ประดับทับทิมประดับด้วยเพชรเกสร9เม็ด 0.29 กะรัตเพชรเกสรอีก60เม็ด 0.61 กะรัตเพชรรวม69เม็ด 0.90 กะรัต ประดับด้วยทับทิมแท้เจียเหลี่ยมตัวเรือนทองคำ 75% หนักรวม 5.63 กรัมไซส์แหวน52ราคาเพียง 23,800 บาทครับ วงนี้ขอเรียนก่อนนะครับวงนี้ราคาพิเศษถูกมากครับเนื่องจากวงนี้หลุดจองมานะครับคือได้กำไรมาแล้วส่วนหนึ่งจึงนำมาปล่อยให้ในราคาพิเศษนะครับ เราจะไม่เก็บกำไรซ้ำซ้อนนะครับวงนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้พิเศษนะครับ เริ่มนะครับมี9เม็ดตรงกลางนะครับ 0.29 กะรัตนะครับเม็ดตรงกลางจะใหญ่ที่สุดนะครับเฉลี่ยประมาณนะครับ 9-10 ตังค์นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับอีก8เม็ด เม็ดละประมาณ2ตังค์นิดๆนะครับส่วนโดยรอบนะครับมี60เม็ด 0.61 กะรัตเฉลี่ยเม็ดละ1ตังค์นิดๆนะครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวเรือนนะครับทองคำ 75% สวยงามด้านในสวยงามดีหมดครับก้นเพชรสวยก้นโตเรือนสวยดีหมดครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับชิ้นงานปลานี่ชิ้นงานอ่อนช้อยมากครับเป็นฝีมือช่างทองแน่นอนครับ ชิ้นงานสวยนะครับมากับไซส์52นะครับเดี๋ยวไว้เทียบขนาดหน้าแหวนนะครับหน้าแหวนถือว่าใหญ่นะครับสวมใส่เต็มนิ้วครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับพร้อมเงื่อนไขซื้อขายรับแลกเป็นคืนนะครับชิ้นนี้เป็นราคาโปรโมชั่นและยังสามารถซื้อขายรับแลกเป็นคืนได้ตามปกติครับ ลืมพูดถึงทับทิมนะครับเป็นทับทิมแท้นะครับวงนี้ถ้าไม่ใช่ของพม่าก็จะเป็นของสยามนะครับเป็นทับทิมเจเหลี่ยมนะครับฝังแบบ Invisible นะครับ วงนี้ราคาเป็นแค่ 23,800 บาทเท่านั้นนะครับขอมาจำเป็นแค่ 3,000 บาทและเก็บสินค้าไว้ให้นะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหาครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากออกใบเซอร์ออกได้นะครับขอใบเซอร์เพชรได้นะครับใบเล็กเป็นแค่500 บาทใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ วงนี้ถือว่าเป็นราคาพิเศษนะครับอย่าตัดสินใจนานนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับเฉพาะค่าตัวเรือนทองคำนะครับ 15,000 16,000 นะครับได้งานเพชรสวยๆด้วยนะครับเพชรขาวไม่นวลไม่เหลืองเพชรเกรดสวยดีหมดทุกเม็ดครับเล่นไฟเป็นประกายหมดครับ เพชรรวมเกือบ1กะรัตครับ และได้งานแหวนสีมือปราณีตงานช่างทองด้วยนะครับ สามารถรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมด ถึงมือแน่นอน 100% ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ